สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไร เศษส่วนอย่างต่ำคือ เศษส่วนที่ไม่มีจำนวนนับใดที่มากกว่าหนึ่งหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนได้ลงตัว จำนวนนับที่มากกว่าหนึ่งก็คือตั้งแต่เลขสองขึ้นไปใช่ไหมคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ต่อไปเรื่อยๆ พิจารณาเศษส่วนตัวแรกค่ะ เศษหนึ่งส่วนสอง หลักการจะพิจารณาว่าเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือไม่ เราจะต้องดูว่ามีจำนวนนับใดที่หารทั้งหนึ่งและหารทั้งสองได้ลงตัวบ้าง ถ้ามีเพียงเลขหนึ่งตัวเดียวที่หารหนึ่งและหารสองได้ลงตัว แสดงว่าเศษส่วนตัวนั้นเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ แต่ถ้ามีเลขอื่นที่หารหนึ่งและหารสองได้ลงตัวอีก แสดงว่ายังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แต่จากเศษส่วนนะคะ จะเห็นว่าตัวเศษเป็นหนึ่ง เลขหนึ่งจำนวนนับที่หารหนึ่งได้ลงตัว มีเพียงจำนวนเดียวก็คือหนึ่ง แสดงว่ามีเพียงหนึ่งที่หารทั้งหนึ่งและหารทั้งสองได้ลงตัว เศษหนึ่งส่วนสองจึงเป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ อ่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เศษสองส่วนสี่ เศษสองส่วนสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำไหมคะ เราก็จะต้องดูว่ามีจำนวนนับ นอกจากหนึ่งเนี่ยที่หารทั้งสองและหารทั้งสี่ได้ลงตัวหรือเปล่า มีไหมคะ นอกจากเลขหนึ่งมีจำนวนนับใดหารสองและหารสี่ได้ลงตัวบ้าง มีเลขสองใช่ไหมคะ สองหารสองได้ลงตัว และสองก็หารสี่ได้ลงตัว แสดงว่าเศษสองส่วนสี่ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ อ่ะแล้วถ้าเศษส่วนนั้นไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง ครูจะทำเศษสามส่วนสิบสองให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ ครูจะต้องหาตัวเลข หาจำนวนนับมาหารทั้งสามแล้วก็สิบสอง จำนวนนับใดที่หารทั้งสามแล้วก็สิบสองได้ลงตัวบ้างคะ จำนวนที่มากกว่าหนึ่ง มีจำนวนใดบ้าง หลักการดูนะคะ ให้นักเรียนลองดูที่ตัวเลขที่น้อยก่อน ตัวเลขที่น้อยคือเลขสามใช่ไหมคะ ลองใช้เลขสามค่ะสามหารได้ไหมคะ สามหารสามได้ลงตัว แล้วสามหารสิบสองได้ลงตัวไหมคะ สามหารสิบสองได้ลงตัวไหม ให้นักเรียนท่องสูตรคูณแม่สามค่ะ สามคูณหนึ่งเท่ากับสาม สามคูณสองเท่ากับหก สามคูณสามเท่ากับเก้า และสามคูณสี่เท่ากับสิบสอง นักเรียนเห็นอะไรไหมคะ สามคูณหนึ่งได้สาม และสามคูณสี่ได้สิบสอง แสดงว่าสามจะหารทั้งสามและหารทั้งสิบสองได้ลงตัว ครูก็จะใช้เลขสามมาหาร เวลานักเรียนนำจำนวนนับมาหารจะต้องเป็นจำนวนเดียวกัน ถ้าครูใช้สามหารเศษ ครูก็จะต้องใช้สามหารตัวส่วนด้วย ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ สาม หารด้วยสาม ได้หนึ่ง จำนวนนับใดหารด้วยตัวมันเองจะได้ผลลัพธ์เท่ากับหนึ่ง ส่วนด้วย สิบสอง หารด้วยสาม ให้ท่องสูตรคูณแม่สาม สามคูณอะไรได้สิบสองคะ สามคูณสี่ได้สิบสอง แสดงว่าผลหารคือสี่ จะได้ว่าสามส่วนสิบสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำยังคะ เป็นแล้วเพราะว่าอะไร เพราะว่า ไม่มีจำนวนนับใดที่หารหนึ่งและหารสี่ได้ลงตัวแล้ว นอกจากเลขหนึ่งตัวเดียว แสดงว่าเศษหนึ่งส่วนสี่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำค่ะ